บ่มีอิหยังบอกได้ว่านั่งร้านหรูๆกินของแพงๆแล้วมันสิแซ่บแล้วก็มีความสุขสำหรับเฮาแล้วก็บ่มีอิหยังบอกได้ว่ามานั่งกินติดดินติดฝุ่นกลางทุ่งกลางท่าแบบนี้สุคนสิมักนี่ล่ะเขาเอิ้นวิถีชีวิตบ่งบอกวัฒนธรรมที่ไผเห็นก็ต้องฮ้องอ๋อไทนี่กินแบบนั่นไทนั่นกินแบบนี้อย่าไปคิดว่าสุคนสิมักกินแบบเฮามักไผมักมันกินตามพ่อตามแม่เขาถูกเลี้ยงมาแบบใดเขาก็มักกินแบบนั้นเฮาถูกเลี้ยงมาแบบใดเฮาก็มักกินแบบนั้นเซาเอาเจ้าของไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าเขาคือได้กินแนวนั้นเฮาคือบ่ได้กินคือเขาเซาคิดเพราะแนวกินที่ถูกปากเฮามันบ่ได้ถูกปากสุคน แนวกินดีๆที่คนเอิ้นคนว่าอาจบ่ได้ตัดสินจากมูลค่าแพงขึ้นห้างข้ามทะเลแต่แนวกินดีๆของแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับความสุขที่ได้กิน เพราะอย่าลืมว่าการได้กินคือความสุขอย่างหนึ่งของคน